<coughs> สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมวิว MOV Studio จะมาพูดถึงหนัง2เรื่องที่มีการกล่าวถึงกันในช่วงปลายปีที่แล้วนะฮะ นั่นคือ Kingdom of the Planet of the Apes หรือที่เขาเรียกกันว่าพิภพวานรนะฮะที่เราคุ้นหูกัน แล้วอีกเรื่องก็คือ GXK หรือ Godzilla ปะทะคองภาคที่2ฮะด้วยความที่2เรื่องนี้ฮะมันมีลิงเหมือนกัน หรือว่านี่จะเป็นปีของลิงหรือเปล่า
And the great apes.
Apes.
Humans were capable of many.
ด้วยส่วนตัวผมเนี่ยคือชอบผลงานไตรภาคพิภพวานรซึ่งเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะ แล้วผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีภาคต่อมาอีกด้วย จนได้ยินข่าวเมื่อปลายปีที่แล้วแหละว่ามันจะมีพิภพวานรภาคที่ 4 เป็นแฟรนไชส์ของ F ก็คาดหวังไว้ในระดับหนึ่งว่ามันก็จะสนุกแหละแต่ก็ ด้วยความที่มันทิ้งห่างจากภาคเก่าไว้นานพอสมควรนะฮะ และในปลายเดือนนี้นะฮะก็ยังมีคองมาอีก ก็คิดเล่นๆว่านี่อาจจะเป็นปีของลิงหรือเปล่านั่นแหละ ยังไงไม่รู้นะ แต่ว่าต้นปีเนี่ยกลายเป็นปีของหนอนไปแล้วนะ <laughs> ในหนังเรื่องดูน โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึง Godzilla ปะทะคองกันก่อนนะฮะ ในปีนี้เป็นภาคที่2นะครับที่จะมาฉาย ซึ่งภาคแรกเนี่ยได้ฉายไปเมื่อปี 2021 ในภาคแรกเนี่ยต้องขอบอกเลยว่า2ตัวเนี่ยมันตีกันแบบสะใจมากเลยทุกคนหลายๆคนก็บอกว่ามันเหมือนตัวเนี่ยตีกับลิงเลยครับพี่ คือใช้ skill ตีกันแบบจุกๆไม่สนใจความเป็นไปได้ในแรงกดต้านทานฟิสิกส์หาเหวอะไรทั้งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือต้องเป็นแอคชั่นมาก่อน คือภาคหนึ่งมันเป็นอย่างนั้นเลยเว้ย แต่เขาก็สามารถเจาะตลาดคนดูได้เกินความคาดหมายของเขานะ เอาจริงๆ คือหนังมันไม่ขาดทุนนะซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยตอนจบของเรื่องเนี่ยมันก็จะประมาณว่า ก็อดซิลล่ากับคองเนี่ยคือมันเคลียร์กันแล้วว่าโอเคนะมึงอยู่ส่วนมึงกูอยู่ส่วนกูอะไรเงี้ยมันก็คือการจบแบบ happy ending นั่นแหละแต่ด้วยกระแสภาคหนึ่งมันดีไงภาค2ก็ตามมาเป็นเรื่องปกติฮะแต่ส่วนตัวผมชอบภาคหนึ่งไหมผมเฉยๆนะผมรู้สึกว่ามันเน้นแค่ความมันสะใจซะมากกว่าแต่เนื้อเรื่องนี่คือห่วยแตกไม่รู้สิแต่ด้วยองค์ประกอบหลายอย่างที่แฟนหนังก็อดซิลล่าอาจจะติดตามก็อดซิลล่ามาตั้งแต่ภาคก็อดซิลล่าภาคหนึ่งก็อดซิลล่าภาค2คองเกาะหัวกะโหลกซึ่งภาคแยกของมันแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะมีพลังน้อยเกินไปฮะคำว่าพลังน้อยของคนดู อาจจะหมายถึงฉากต่อสู้น้อยอะไรเงี้ยนะแต่พอมันมาใส่กันบนสนามจริงเนี่ยมันเลยกลายเป็นความมันความระทึกผสมกับ CG ที่ก็ไม่ได้ขี้เหร่แม้ detail ในเรื่องก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะแต่ว่าคนแม่งชอบแล้วก็ได้กำไรเฉยทีนี้มาพูดถึงเรื่องย่อของภาค2นะฮะหลังจากที่ผมได้ดูตัวอย่างมาแล้วนะครับก็จะประมาณว่าคองแล้วก็ก็อดซิลล่าเนี่ยเหมือนต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามขนาดมหึมานะซึ่งเขาบอกว่ามันมาจากโลกดึกดำบรรพ์เป็นแบบคล้ายๆกับ ไททันอะไรเงี้ยแต่มันอยู่ใต้โลกของเราเว้ยแล้วก็ หนังเนี่ยมันก็จะเจาะลึกลงไปถึงประวัติศาสตร์การกำเนิดของเหล่าไททันอะไรประมาณนั้นนะทุกคนจำเด็กผู้หญิงคนนี้ได้ไหมฮะ ที่น้องเนี่ยจะมีเซนส์การสัมผัสพูดคุยกับคองของเราได้ ซึ่งภาคนี้น้องก็มีบทบาทอีกแล้ว ไม่แน่นะคือเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะเกี่ยวอะไรกับ สิ่งที่น้องเป็นอยู่พวกเซนส์อะไรเงี้ยหรือลัทธิที่น้องต้องไปเข้าร่วมอะไรหรือเปล่า นี่จุดขายเลยที่ผมมองว่า มันยังเอามาต่อกันได้กันนะก็คือในเส้นทางที่เชื่อมไปยังโลกใต้โลกนะฮะซึ่ง ด้วยความสามารถของเทคโนโลยีนะไม่รู้ว่าของมนุษย์หรือว่ายังไงนะแต่มันเกิดขึ้นแล้วครับทุกคนก็คือตอนนี้มนุษย์สามารถลงไปยังใต้โลกได้แบบสบายๆเลยแต่เหมือนว่าอาจจะต้องมีคองเนี่ยลงไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะฮะเพื่อความปลอดภัยในส่วนของใต้โลกนะฮะเหมือนจะมีสงครามเนี่ยเกิดขึ้นนะอาจจะเป็นสงครามของเผ่าพันธุ์คองก็ได้ก็ไม่แน่ไม่รู้ว่าจะมาแนวพิภพวานรหรือเปล่าแต่ที่ผมลองเดาดูเนี่ยก็จะประมาณว่าไอ้คองหัวล้านตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวร้ายแบบหลอกๆที่แบบสร้างสถานการณ์เพื่อรอตัวร้ายจริงๆเนี่ยปรากฏตัวนี่อันนี้แค่เดาเฉยๆนะแล้วเหมือนอารมณ์ประมาณว่าคองเนี่ยอาจจะสู้ไม่ได้นะก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากก็อดซิลล่า ให้มาร่วมมือกันอาจจะประมาณนั้นในตัวอย่างมีคองตัวเล็กตัวนี้ไอ้คองเด็กเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นคองที่แบบ มีนิสัยเหมือนเด็กเปรตอะไรประมาณนั้นนะ ซึ่งก็อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญตัวหนึ่งเหมือนกัน ในเรื่องไม่รู้จริงไหมนะแต่เห็นเขาบอกว่าน้าติ่งนักพากย์เนี่ยจะเป็นคนที่พากย์ตัวละครตัวนี้ด้วย ก็น่าไปดูอยู่ <laughs> ก็สำหรับคนที่อยากจะเสพงานพากย์ไทยอะนะ ก็ลองเข้าไปดูกันครับคองเหมือนจะมีไอเทมใหม่มาที่แขนขวาหรือเปล่าไม่รู้ว่าคืออะไรแต่เหมือนกันเล็ตที่มนุษย์สร้างให้มันก็จะคุ้นตากันอยู่เหมือนเคยเล่นเกมฮอนแล้วเจอตัวนี้มันคือตัวละครที่ชื่อว่ากันเล็ตนะฮะสาย strength ในเกมฮอนถ้าใครเคยเล่นนะซึ่งผมไม่รู้ว่าคองเนี่ยจะเอามาใช้ทำอะไรแต่ที่แน่ใจเลยมันก็ต้องเอามาใช้สู้นั่นแหละอาจจะเพิ่มแบบ damage ของหมัดอะไรเงี้ยนึกออกไหมกำลังจะง้างหมัดชกแล้วแบบไอตัวกันเล็ตนี่ก็เพิ่มเทอร์โบเข้าไป โอเคครับหนังมันจะออกมาเป็นยังไงก็สิ้นเดือนนี้เดี๋ยวรู้กันนะฮะกำหนดเข้าฉายรอบพิเศษวันที่ 27 มีนาคมนี้นะฮะฉายรอบจริงวันที่ 28 มีนาถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนนะก็จะประมาณนี้ เอาล่ะมาพูดถึง Kingdom of the Planet of the Apes โอ้โหชื่อแม่งยาวมากคือแบบเรียกง่ายๆเลยเอาพิภพวานรดีกว่าที่จะเข้าฉายในเดือนพฤษภาคมของปีนี้นะฮะมันคือภาคที่ถูกสานต่อมาจากไตรภาคเก่าแหละคือผมเคยทำ สรุปเนื้อหาเอาไว้แล้วนะถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไปติดตามได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคือมันเป็นหนังเกี่ยวกับการวิวัฒนาการของลิงครับก่อนหน้าเนี่ยมันเคยมีข่าวว่าไอ้ Planet of the Apes เนี่ยภาค 4 จะมีการผลิตภาพยนตร์ในช่วงเดือนกันยาปี 2022 ผมจำได้ว่าเคยได้ยินนะ แต่ข่าวก็เงียบไปช่วงหนึ่ง ซึ่งก็มาโผล่อีกทีเนี่ยในปลายปีที่แล้วนี่แหละ ทิ้งห่างจากภาคล่าสุดของซีซ่าก็ 7 ปีด้วยกันนะฮะ ภาคเก่าเนี่ยเล่าว่าซีซ่าเนี่ยเป็นคนพาทุกคนไปสู่โอเอซิสปุ๊บซีซ่าก็ตายครับ แล้วก็ทิ้งคำสอนไว้ให้เพื่อนสนิท ซึ่งก็ให้ไปเผยแพร่ต่อ มันก็เป็นเรื่องราวถัดจากนั้นที่ดำเนินเวลาล่วงเลยมาทั้งหมด 300 ปีด้วยกันนะสังคมเหล่าวานรจำนวนมากเติบโตขึ้น ในขณะที่มนุษย์ลดจำนวนลงจนเข้าใกล้การสูญพันธุ์ วานรในกลุ่มของซีซ่าเนี่ยยังคงอยู่ดีครับ แต่ว่ารัชสมัยของซีซ่าเนี่ยมันล่วงเลยมาไกลมากแล้ว ก็จะมีวานรบางส่วนเนี่ยแยกตัวออกไปครับ แล้วก็บิดเบือนคำสอนของซีซ่า สร้างอาณาจักรใหม่ขึ้นมาเอง น่าสนใจทีเดียวฮะ เรื่องราวของ Planet of the Apes เนี่ยคือมันปูเรื่องมาตั้งแต่ 3 ภาคแรกแล้วว่า มันจะเป็นแก่นเรื่องเกี่ยวกับการที่โลกของเหล่าวานรเนี่ยกลายเป็นจุดสูงสุดของเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่บนโลก คือมันน่าจะดูตรงที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมนุษย์ปกครองโลก แล้วก็มีทั้งความเจริญก้าวหน้า ทั้งความวุ่นวาย ความเห็นต่าง แล้วทีนี้ถ้าลองกลับกลายว่า เป็นเหล่าวานรบ้างล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น เขาก็เอาเรื่องนี้นี่แหละมาเล่นแล้วก็เป็นจุดขาย ซึ่งผมก็มองว่ามันไม่เก่าแล้วก็ไม่ใหม่ ในยุครุ่งเรืองของวานรเนี่ยเราจะเห็นอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ วานรเนี่ยจะกลายเป็นกลุ่มผู้ล่า อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ส่วนมนุษย์จะกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่ล้าหลังฮะ ลดทอนสติปัญญาลงไปแทน แถมมนุษย์เนี่ยยังถูกจำกัดให้อยู่ในเงามืด ด้วยเรื่องเล่าขานจากสมัยก่อนว่ามนุษย์เนี่ยเคยข่มเหงกดขี่สัตว์ประมาณไหนเนี่ย มนุษย์ก็จะโดน feedback กลับไปประมาณนั้นนะฮะ นอกจากกลุ่มมนุษย์แล้วเนี่ยพล็อตหนังยังเล่าอีกว่าจะมีวานรกลุ่มหนึ่งซึ่ง อาจจะเป็นกลุ่มใหญ่หน่อยที่สร้างอาณาจักรขึ้นมาเอง เริ่มกดขี่กลุ่มอื่นๆ เหตุผลเพราะอะไรไม่รู้นะ แต่แว่วๆมา spoil มานะว่า อาจจะค้นหาเทคโนโลยีของมนุษย์อยู่อะไรเงี้ย วานรกลุ่มอื่นๆเนี่ยก็ทำได้แค่เฝ้ามองฮะ มองว่าเผ่าของตัวเองเนี่ยถูกยึดครองข่มเหง เพราะว่าอ่อนแอกว่า ทั้งๆที่ก็เป็นวานรเหมือนกัน โอเค มาพูดถึงนักแสดงที่เป็นคนแสดงฮะ ภาคนี้ก็จะมีนักแสดงหญิงคนหนึ่งที่น่าสนใจอยู่ เธอคนนี้ครับ ถ้าใครเคยดูซีรีส์ The Witcher นักล่าจอมอสูรนะ จะจำบทบาทของซิริหรือว่าเจ้าหญิงซิริล่าแห่งซินทรา หลายคนคุ้นๆใช่ไหมล่ะ พอจะจำได้อยู่เนาะ เธอคนนี้คือน้องเฟรย่านักแสดงชาวอังกฤษ ซึ่งมารับบทนักแสดงนำในหนังเรื่องนี้ด้วย เธอเป็นหนึ่งในมนุษย์ชนกลุ่มน้อยที่แทบจะสูญพันธุ์กันไปเต็มทีแล้วฮะ เหมือนว่าเธอนะจะเป็นกุญแจสำคัญในเรื่อง ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน แต่ถ้าให้ผมเดาอีกแล้ว ก็อาจจะเป็นความลับบางอย่างที่เกี่ยวกับโลกนี้ ซึ่งมีเพียงมนุษย์ที่รู้ รู้ได้จากอะไรเหรอ อาจจะเป็นจากสัญชาตญาณ แต่ว่าวานรไม่มีอะไรเงี้ย ซึ่งนางเอกของเรื่องก็อาจจะมีสมองที่ฉลาดเหมือนมนุษย์ยุคก่อนๆ สามารถสนทนาได้ ประดิษฐ์สิ่งของได้ มีความคิดในการสร้างอารยธรรมอะไรประมาณนั้นนะ สามภาคแรกเขาเล่าทิ้งท้ายเอาไว้ว่ามนุษย์พ่ายแพ้ให้กับภัยตัวเองฮะก็คือตัวเองเนี่ยผลิตยาวิวัฒนาการสัตว์ให้ฉลาดขึ้นแต่กลับกลายเป็นว่าเชื้อโรคระบาดทำร้ายตัวเองซะงั้น คนที่รอดมาได้ก็จะมีสมองที่ ลดทอนสติปัญญาลงไปเรื่อยๆ ก็ไม่แน่ว่าภาคนี้อาจจะเล่าเรื่องความเห็นต่างระหว่างวานรสองกลุ่มความขัดแย้งที่นำไปสู่การปลดแอกแต่ผมไม่แน่ใจในประเด็นเรื่องปลดแอกนะเพราะว่าภาคที่1เนี่ยเขาได้เล่าประเด็นนี้ไปแล้วแต่ก็อาจจะแค่คาดเดาเฉยๆเพื่อจะปูเรื่องเนี่ยไปในภาคที่4หรือภาคที่5ว่ามนุษย์กำลังจะปรับตัวเข้ากับโลกใหม่ได้และในอนาคตก็จะมีสงครามช่วงชิงอาณาจักรกันระหว่างมนุษย์กับวานรหรืออีกอย่างคือเผ่าพันธุ์ทั้งสองเนี่ยอยู่กันอย่างสันติแต่คิดว่าไม่น่าใช่ไม่งั้นหนังก็ไม่สนุก มีคอมเมนต์มานะว่า CG ดูจะไม่เทียบเท่ากับภาค3เลยก็แสดงว่า CG มันกากลงเหรออันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมมองไม่ค่อยออกนะแต่มันก็อาจจะเหมือนใน หนังซูเปอร์ฮีโร่อ่ะที่แบบตัวอย่างมาแล้วเขาจะใส่แบบ CG กากๆมาก่อนอะไรเงี้ยแต่พอเข้าไปดูหนังจริงๆก็อาจจะออกมาดีก็ไม่แน่เหมือนกัน โอเคก็เป็น2เรื่องที่ผมเอามาฝากในปีนี้นะฮะ GXK เนี่ยก็จะสนุกไปในแนวของ ความเป็นแอคชั่นความเป็น CG ส่วน Kingdom Planet เนี่ยจะสนุกไปในส่วนของเนื้อเรื่องภาคต่อก็รอชมกันนะครับว่ามันจะออกมาดีหรือออกมาห่วยกันแน่คลิปหน้าหากมีเนื้อหาอะไรมาเล่าให้ฟังอีกก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะส่วนคลิปนี้ MOV Studio ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ